แปด เครื่องบินรบที่กำลังจะมีขึ้นของสหรัฐปี สองพันยี่สิบสอง เครื่องบินรบทหารในอนาคตของสหรัฐอเมริกา เป็นเครื่องบินที่กำลังได้รับการพัฒนาสำหรับการใช้งานโดยกองทัพสหรัฐในอนาคตอันใกล้นี้ และต่อไปนี้คือเครื่องบินรบที่กำลังจะมีขึ้นของสหรัฐ F สิบหก ซี ดี Block เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง เครื่องบินขับไล่รุ่นล่าสุดในตระกูล เอฟ สิบหก ซึ่งมีการปรับปรุงเครื่องบินให้มีความทันสมัย สามารถรับมือภัยคุกคามทางอากาศในอนาคตได้ เช่นการติดตั้งเรดาร์แบบ เอ เอ็น เอ พี คิว แปดสาม เอ อี เอส เอ โดยใช้ประโยชน์จากฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ ที่เหมือนกันกับเรดาร์ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor และ F สามสิบห้า Lightning ทู รองรับอาวุธที่ทันสมัยซึ่งสามารถใช้งานได้ หนึ่งหมื่นสองพัน ชั่วโมง พร้อมเครื่องยนต์ใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูง โดยที่รุ่นบล็อก เจ็ดสิบ ใช้เครื่องยนต์ General Electric รุ่น เอฟ หนึ่งหนึ่งศูนย์ จี อี หนึ่งสองเก้า ส่วนบล็อก เจ็ดสิบสอง ใช้เครื่องยนต์ Pratt and Whitney รุ่น เอฟ หนึ่งศูนย์ศูนย์ พี ดับเบิลยู สองสองเก้า ทั้งหมดนี้จะทำให้ F สิบหก ซี ดี Block เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง สามารถปฏิบัติการอยู่ได้นานถึงปี สองพันหกสิบ F สิบห้า X Eagle ทู Eagle ที่ล้ำหน้าที่สุด ที่มีพื้นฐานมาจาก F สิบห้า คิว เอ เพื่อทดแทน F สิบห้า ซี ดี รุ่นเก่า Eagle ทู เครื่องบินขับไล่หลากบทบาท สอง ที่นั่งทุกสภาพอากาศ ซึ่งนำเสนอขีดความสามารถที่เพิ่มขึ้น ประกอบด้วยส่วนควบคุมการบิน Fly-by-Wire แบบดิจิทัล ห้องนักบินขนาดใหญ่ และเรดาร์ เอ พี จี แปดสิบสอง เอ อี เอส เอ สถานีอาวุธใหม่ ชุดสงครามอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ ถังเชื้อเพลิงตามรูปแบบและโครงเครื่องบินที่เสริมความแข็งแกร่ง เอฟ สิบห้า เอ็กซ์ ที่ปรับปรุงแล้ว ยังมีแมกกาซีนแบบลึกที่จะอนุญาตให้บรรทุกอาวุธขั้นสูงได้มากขึ้น แต่มีค่าใช้จ่ายในการดำเนินการที่ต่ำกว่ารุ่นก่อนๆ F A สิบแปด F E Block สาม เครื่องบินขับไล่โจมตีที่ใช้บนเรือบรรทุกเครื่องบิน F A สิบแปด E นั้นเป็นแบบที่นั่งเดี่ยว และ F A สิบแปด F นั้นเป็นแบบสองที่นั่ง ที่มีขนาดใหญ่และก้าวหน้ากว่า F A สิบแปด ซี ดี Hornet Super Hornet มีอาวุธเป็นปืนใหญ่อากาศขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร และสามารถใช้อาวุธอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้นได้หลากหลาย สามารถติดตั้งถังเชื้อเพลิงสำรองได้ถึง ห้า ถัง ทำให้พิสัยการทำงานเพิ่มขึ้น สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ F A สิบแปด Block สาม ทำการบินครั้งแรกในเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบ ตัวแปรล่าสุดมีการอัปเกรดความสามารถ ซึ่งรวมถึงความสามารถเครือข่ายที่เพิ่มขึ้น ลายเซ็นเรดาร์ที่ลดลง ระบบห้องนักบินขั้นสูง ระบบการสื่อสารที่ได้รับการปรับปรุง และความทนทานที่เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก Hornet รุ่นก่อน อี เอ สิบแปด จี Block สาม เครื่องบินโจมตีทางอิเล็กทรอนิกส์ ชนิดที่ใช้บนเรือบรรทุกเครื่องบิน ซึ่งเป็นรุ่นพิเศษของ F A สิบแปด F Super Hornet สอง ที่นั่ง อี เอ สิบแปด จี แทนที่ Northrop Grumman อี เอ หก บี Prowler ที่ปลดประจำการเมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันสิบเก้า ความสามารถในการทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของ Growler นั้น มาจาก Northrop Grumman เป็นหลัก อี เอ สิบแปด จี เริ่มผลิตในปี สองพันเจ็ด และเข้าประจำการกับกองทัพเรือสหรัฐในช่วงปลายปี สองพันเก้า Growler ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ Afterburner Turbofan เอฟ สี่สิบสี่ จี อี สี่ร้อยสอง เครื่องยนต์ พร้อมแรงขับ สี่หมื่นสี่พัน ปอนด์ มีความเร็วสูงสุด หนึ่งจุดหก มัค พิสัยทำการ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร F สามสิบห้า ซี สอง ดี สอง Block สี่ ปัจจุบันโครงการ F สามสิบห้า กำลังทำงานเพื่อพยายามปรับปรุงให้ทันสมัยหรือที่เรียกว่าบล็อกสี่ ประกอบด้วยการปรับปรุง ห้าสิบสาม รายการ เพื่อตอบโต้ภัยคุกคามทั้งทางอากาศและภาคพื้นดินที่เกิดขึ้นจากจีนและรัสเซีย การอัปเกรดเหล่านี้จะไม่เปลี่ยนรูปลักษณ์ภายนอกของเครื่องบิน โดยส่วนใหญ่เป็นฟีเจอร์ใหม่หรือฟีเจอร์ที่ได้รับการปรับปรุง ซึ่งดำเนินการในซอฟต์แวร์เทคโนโลยี Refresh สาม ที่รู้จักกันในชื่อ ที อาร์ สาม และทำให้ F สามสิบห้า สามารถบรรทุกอาวุธยุทโธปกรณ์ทั่วไปและอาวุธนิวเคลียร์ได้ โดยจะมีการอัปเดตซอฟต์แวร์ทุกๆ หก เดือน ระบบคอมพิวเตอร์ใหม่ เซ็นเซอร์และอาวุธ เริ่มในปี สองพันสิบเก้า และต่อเนื่องไปจนถึงอย่างน้อยปี สองพันยี่สิบสี่ F สามสิบหก Kingsnake เครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ ที่เสนอเพื่อตอบปัญหาฝูงบิน เอฟ สิบหก Viper ที่ล้าสมัยของกองทัพอากาศสหรัฐ หากถูกพัฒนาสู่การผลิต ผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปจะเป็นเครื่องบินขับไล่ราคาไม่แพง น้ำหนักเบาที่ไม่เน้นการพรางตัว และจะใช้เทคโนโลยีที่มีอยู่ เช่นเครื่องยนต์ เอฟ หนึ่งหนึ่งเก้า พี ดับเบิลยู หนึ่งร้อย จาก เอฟ ยี่สิบสอง Raptor และ Avionics ที่มีอยู่ เพื่อลดต้นทุนและเวลาในการพัฒนา ดังนั้นมันอาจจะเป็นเครื่องบินระหว่าง Gen สี่จุดห้า และ Gen ห้า ถึง Gen สี่จุดเจ็ดห้า หากข้อเสนอไปสู่การพัฒนา เครื่องบินสามารถเข้าประจำการได้จริงก่อนปี สองพันสามสิบ แน่นอนว่าตอนนี้เป็นเพียงแนวคิดเท่านั้น ไม่มีบริษัทการบินทางทหารรายใดเสนอข้อเสนอการออกแบบใดๆ แต่นั่นก็ไม่ได้หยุดผู้ที่ชื่นชอบในความคิดเกี่ยวกับลักษณะของเครื่องบินรุ่นใหม่นี้ NGAD F X เครื่องบินขับไล่ครองความได้เปรียบทางอากาศรุ่นต่อไป NGAD หรือที่เรียกว่า F X คือโครงการเครื่องบินขับไล่ยุคที่ หก ของกองทัพอากาศสหรัฐ โดยมีเป้าหมายในการจัดหามาเพื่อเสริมและแทนที่ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor ในที่สุด รายงานกิจการของกองทัพอากาศทุกๆ สอง ปี ซึ่งเผยแพร่เครื่องบินขับไล่รูปทรงเพชรขนาดใหญ่ ที่มีช่องรับอากาศเครื่องยนต์ขนาดใหญ่เหนือปีกเครื่องบิน ลากไปทางซ้ายและขวาของห้องนักบิน โดยที่ช่องรับอากาศจะถูกป้องกันจากเรดาร์จากด้านล่าง NGAD อาจมีสองรูปแบบ คือหนึ่งแบบมีพิสัยไกลและบรรทุกหนักสำหรับอินโดแปซิฟิก และอีกหนึ่งแบบเน้นไปที่ระยะค่อนข้างสั้นระหว่างพื้นที่การรบในยุโรป คาดว่า NGAD จะวางตลาดเครื่องบินรบใหม่ในช่วงปี สองพันสามสิบ F/A-XX โครงการพัฒนาและจัดหาเครื่องบินขับไล่ยุคที่ หก ในอนาคต เพื่อทดแทน F A สิบแปด E F Super Hornet ของกองทัพเรือสหรัฐ และเสริม F สามสิบห้า C Lightning ทู Joint Strike ให้สมบูรณ์ในช่วงทศวรรษที่ สองพันสามสิบ ภารกิจหลักได้แก่ การรบทางอากาศ การโจมตีภาคพื้นดิน สงครามพื้นผิวและการสนับสนุนทางอากาศอย่างใกล้ชิด ภารกิจและความสามารถเพิ่มเติมได้แก่ การเติมเชื้อเพลิงอากาศสู่อากาศ การลาดตระเวน การเฝ้าระวัง การได้มาซึ่งเป้าหมายและการทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ คาดว่า F/A-XX จะเป็นส่วนประกอบและจุดศูนย์กลางของเครื่องบินขับไล่ครองความได้เปรียบทางอากาศรุ่นต่อไป NGAD ของกองทัพเรือสหรัฐ ถูกใจกดไลค์ โปรด Subscribe ข้างล่าง ขอบคุณค่ะ